ความหวังสำหรับคนข้างในมันสำคัญมากนะครับไอ้วันที่ผมออกไปนะครับก็ผมก็ตั้งชื่อร้านกาแฟว่า Espoir Espoir เป็นคำว่าความหวังในภาษาฝรั่งเศสนะครับถือว่ามันเป็นคำหนึ่งที่คนข้างนอกจะไม่เคยให้คนสนใจมากเท่าไหร่นะครับไม่ใช่ว่าไม่สำคัญแต่ว่าความสำคัญมากขนาดไหนมากกว่านะครับถือว่าความหวังอะหวังที่จะได้ออกไปข้างนอกที่จะไปสู่สังคมอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆผมก็อยากชักชวนให้ทุกๆคนนะครับทุกๆท่านให้มาตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคมนะครับไปชมดูที่เรือนจำกลางกลมแปลมผลิตภัณฑ์ของพี่ๆน้องๆเพื่อนผู้ต้องขังนะครับเพื่อจะสั่งกำลังใจให้เขาความหวังให้เขาในการซื้อผลิตภัณฑ์หรือว่าใช้บริการของเขาได้นะครับ